สาวอีสานพลัดถิ่นสวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคน หลังจากไปทำภาระเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้เราก็จะทำท่าใหม่นะคะทุกคนค่ะ ท่านี้ก็วันนี้จะทำท่าบริหารก้นเด้อค่ะพี่น้อง อยากมีก้นงาม อยากมีก้นโตนก็ต้องเฮ็ดเอาเด้อค่ะ โอ๊ย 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 นางว่า ท่าใหม่ก็ค่อนข้างที่จะทรงตัวยากนิดนึงนะคะทุกคน ท่านี้ก็หนึ่งในท่าบริหารก้นคือกันนะคะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นท่าใหม่ของเรานะจ๊ะ เรายังไม่เคยทำที่นี่เนาะ แต่เราเคยทำที่บ้านเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มา ว่าแล้วเราก็ไปเริ่มเลยนะจ๊ะทุกคน เริ่มจาก 10 ครั้งก่อนนะคะ น้ำหนักที่ถือก็จะอยู่ประมาณ 5 กิโลเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง เอาเฮ็ดไปพี่น้องค่ะ สิบอกว่าท่านี้ก็ปวดขาหลายพี่น้อง แต่ก็เนื่องด้วยเราอยากสวยอยากงาม เราก็ต้องอดทนนะคะทุกคน เฮ็ดแล้วแบบ ไม่ใช่เหงื่อนะคะทุกคน เขาเรียกยาง ยางจุดจุดจุดออก หมู่เจ้าพี่น้อง ข้อยละงึดหลาย เซาแหบๆ แต่เนื่องด้วยเฮาอยากสวยอยากงาม เฮาก็ต้องทำใจล่ะค่ะทุกคน ยอมเหนื่อยยอมแลกด้วยเหงื่อนะคะทุกคนค่ะ เอา ได้แล้วเด้อค่ะ 10 ครั้งนะคะ อีกหนึ่งข้างนะคะทุกคน เราจะทำข้างละ 10 ครั้ง สองเทื่อสิเป็นหนึ่งเซตเนาะค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง บาดทีนี้เฮาก็สิเปลี่ยนข้างใหม่เด้อค่ะหมู่เจ้าจ๋า เปลี่ยนข้างใหม่นะคะ เราอยากมีก้นสวยเราก็ต้องอดทนล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดท่าก้นโดยเฉพาะเด้อค่ะ คันมื้อใดทำอกก็ทำอกอย่างเดียวนะคะทุกคน เราจะไม่สมเสเปกันว่าซั่นพี่น้อง เฮาสิบ่เอาปนกันว่าซั่นหมู่เจ้าจ๋า มาค่ะ หลังจากท่านั้นเสร็จไปนะคะทุกคน ท่านี้เราก็เคยทำมาแล้วนะคะทุกคน แต่วันนี้เราจะเริ่มจากน้ำหนัก 5 ก่อนนะคะ 5 แล้วก็จะ 7.5 ก็จะ 10 นะคะทุกคน เราก็จะทำไปเรื่อยๆ แต่ท่านี้เราไหวอยู่นะคะทุกคน ท่านี้เราทำได้ครั้งละ 20 วันนี้สรุปว่าสี่ท่า ท่าละสี่เซตพี่น้องคะ อู้ สิบอกว่าได้เหงื่อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง แต่เนื่องด้วยสาวอีสานก็ทำท่าขาท่าก้นวันนี้นะคะ ก็จะเว้นไปอีก 2 วัน พรุ่งนี้จะทำท่าอก มะรืนนี้จะทำท่าแขน กว่าจะกลับมาท่าขาท่าก้นอีกรอบหนึ่งก็ 3 วันเนาะพี่น้อง มันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะคะทุกคน แล้วบัดทีนี้น้องที่ดูแลฟิตเนสเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า "พี่ครับ พี่ครับ" ว่าซั่นว่า ฮะ อะไรคะน้อง ทางฟิตเนสเรามีการแจ้งเปลี่ยนเวลาใหม่นะครับ เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ ว่าซั่นพี่น้องคะ ก็เลยว่า เออ คือยังไง วันเสาร์ปกติจะเปิดตอนเช้าใช่ไหมครับ ทีเนี้ยวันเสาร์มันมีคนมาน้อย ก็เลยตัดสินใจว่าวันเสาร์จะเป็นวันหยุด 1 วัน ก็เลย เออ เอา แต่วันอาทิตย์ล่ะ เออ วันอาทิตย์ล่ะ ข้อยถามพี่น้อง น้องเขาก็เลยบอกว่าวันอาทิตย์ก็จะเริ่มจากเที่ยง ปกติเริ่มบ่าย 3 นะคะ แต่จะเริ่มเร็วนะ วันอาทิตย์เริ่มเที่ยงเลยค่ะพี่น้อง ปิด 3 ทุ่มคือเก่าค่ะหมู่เจ้าจ๋า ดังนั้นแล้วก็ เออ พอดีข้อยก็เลยว่า เออ พอดีแล้วพี่ก็ติดเรียนเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากสาว